สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับผม สวัสดี FC ทุกๆ จังหวัด FC สปป.ลาว FC กัมพูชา FC พม่า FC ทาง TikTok FC ทาง Facebook แล้วก็ FC ทางเพจนะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาดูเรือดำน้ำครับ นะครับ สายรถแห่ครับตัวนี้นะครับ พามาดูเรือดำน้ำนะครับ ตัวนี้ใครหาอยู่นะครับ ราคาแบบ โอ้ ไม่มีราคาไหนที่ถูกกว่านี้แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าข้างในเป็นยังไง นี่ครับ ข้างในเป็นเอกซาวด์นะครับ 9,000 นะครับ ตัวนี้หม้อแปลงสองลูกอย่างใหญ่เลยครับ อย่าไปจับมาง่ายนะครับ เดี๋ยวช็อตตายมาไม่รู้เรื่องนะครับ ขาปลาครับ มีทั้งหมด 2 4 6 8 10 12 14 16 16 ตัว เป็นแอมบิดด้วยนะครับผม คลาส AB ตัวนี้คลาส AB พัดลมเทอร์โบ นี่ครับ ด้านหลังนะครับ แบบนี้ นี่ด้านหลังแบบนี้เลยนะครับ ส่วนฝา นี่ครับ ฝาสวยอยู่ ฝายังสวยๆ อยู่นะครับ แล้วก็มีแร็คให้ด้วยนะครับ เป็นแร็คตัวนี้เลย นี่ครับ แร็คเขามาแบบนี้นะครับ ให้พร้อมแร็คนะครับ ใครอยากได้นะครับผม จวดจ้าดโลดพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะครับผมว่าเสียงเป็นยังไงนะครับ ฟังเสียงกันก่อนนะครับ เม็ดเดียวครับ เม็ดเดียว ดอกผม ดอกเด้งอย่างแรงครับ สุดยอด จะนับพี่น้องเอ้ยนะครับผม ตัวนี้นะครับ เอกซาวด์ราคานะครับ ขายพร้อมแร็คด้วยนะครับ ราคานะครับผม 21,900 บาทนะครับ 21,900 บาทนะครับผม ใครหาเอกซาวด์ตัวนี้อยู่ ค่าจัดส่ง บวกถ้าจะให้ผมส่งนะครับ ค่าส่งอยู่ที่ 800 บาทนะครับ ค่าส่งอยู่ 800 บาทนะครับ ทำไมว่าแพงนะครับ ดูก่อนนะครับ นี่ ให้ดูก่อนนะครับว่านี่แหละที่เหตุผลที่มันแพง อีกอย่างหนึ่งก็คือมันลึกนะครับ มันยาวนะครับ แล้วก็มันใหญ่ด้วยนะครับ มันหนักนะครับ ค่าส่งอยู่ประมาณนี้นะครับ ท่านไหนที่มารับเองมาเอาได้เลยครับ ราคาอยู่ที่ 21,900 บาทนะครับผม ใครอยากได้เอกซาวด์ตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เดี๋ยวมีมาตัวไหนเข้ามาเรื่อยๆ ผมก็จะพยายามทำคลิปให้ดูนะครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ